สวัสดีค่ะ เลขหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีดาวพระพุธอยู่ด้วยค่ะ โดดเด่นแน่นอนค่ะ เรื่องการพูดดีพูดเก่งช่างเจรจามีวาทศิลป์นะคะ สามารถที่จะอ่าสาเรียกว่าสื่อสารนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้ได้ดีนะคะ อาชีพที่โดดเด่นก็อาชีพที่ใช้คำพูดการประพันธ์การคิดการเขียนการวิเคราะห์นะคะ ตรงนี้สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ดีนะคะแต่หนึ่งสี่ค่ะให้ระวังนิดนึงนะคะ เรื่องการปกครองคนหรือบริวารเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งสี่เป็นเลขที่ค่อนข้างพูดคล่องพูดไวอาจจะทำให้ค่ะคนข้างๆ หรือว่าลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะตามเราไม่ทันนิดนึงนะจ๊ะ สี่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดพระพุธมานำหน้าพระอาทิตย์นะคะ จะโดดเด่นเรื่องการค้าขายการเจรจาต่อรองการใช้ทักษะคำพูด ที่ทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ แล้วก็สามารถจะนำความรู้จากวาทศิลป์ของเรานะคะไปสร้างมิตรสัมพันธ์ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงมิตรสหายและผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เลขสี่หนึ่งเป็นเลขที่น่าใช้เลขหนึ่งเลยนะคะ ที่นำพาความสุขให้กับชีวิตได้จ้า สนใจถอดรหัสชีวิตด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือศาสตร์ไพ่พยากรณ์ศาสตร์ไพ่พรหมญาณที่มีความแม่นยำนะคะ ทักทายอาจารย์อัญญาห้าหนึ่งเก้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ บุญรักษาทุกท่านสวัสดีค่ะ